สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก็สรุปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันที่ 25 เดือน 6 ปี 64 นะคะ แอดให้เด่น 3 นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดฟัน 4 9 แล้วก็ 6 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็เด่น 3 รอง 0 นะคะ 0 ไม่มาสักเม็ดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับคนไหนที่ตาม 0 นะคะ พี่น้องต้องขอโทษด้วยเนาะ สำหรับเน้นรอบนะคะ รอบพิเศษมาไหม ไปดูกันนะคะ พี่น้อง รอบพิเศษนะคะ ก็แอดให้เด่น 3 ไปเนาะ เจาะเข้านะคะ 32 นะคะ ตรงๆนะคะ ตัวชอบนะคะ เด่นมานะคะ ก็เข้าไปนะคะ สำหรับ 32 นะคะ ตรงๆเนาะ รอบพิเศษบนนะคะ 894 นะคะ 94 มาทั้งคู่นะคะ ตัววิ่งรูดฟันนะคะ นี่นะคะ แอดเจาะไม่เข้าเนาะ รอบปกตินะคะ เน้นรอบพิเศษและรอบปกตินะคะ ดันแผดไปออกรอบ VIP นะคะ พี่น้อง ก็ยังดีที่มาเนาะ แต่รอบปกตินะคะ หลุดบนหลุดล่างเลยนะคะ ไม่มานะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ รอบ VIP นะคะ มา 32 อีกเด้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ามาเนาะ แต่แอดเน้นรอบไปแค่รอบพิเศษและรอบปกตินะคะ ส่วน VIP บนนะคะ 254 นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเนาะ แอดก็เจาะไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เข้ารอบพิเศษ 32 ล่างนะคะ แล้วก็รอบ VIP 32 ล่างตรงๆนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ตัววิ่งนี่มาแทบทุกวันเนาะ วิ่งรูดฟันนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ 26 นะคะ ไปจ้า ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็วันนี้นะคะ แอดให้เด่นนะคะ พี่น้อง เด่น 4 นะคะ วิ่งรูดฟันตัวไหนวันนี้แอดชอบ4ตัวนะคะ วิ่งได้รูดได้ฟันได้นะคะวันนี้แอดให้4ตัวสำหรับตัววิ่งรูดแล้วก็ฟันเนาะตัวเด่นก็ได้นะคะ ก็4ตัวนี้นะคะถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ ตัว วิ่งรูดฟันก็จะมี2นะคะ มี3นะคะ7นะคะเลือกไม่ได้ก็เลยเอามาทั้ง4เนาะ แล้วก็6นะคะพี่น้องจ๋า ก็ส่วนชุดรองนะคะ เดี๋ยวแอดวางให้เนาะ เจาะก่อนนะคะ เจาะสีนะคะก็จะมี40 41 42 43 46 48นะคะ ส่วนชุดรองนะคะพี่น้อง ชุดรองแอดให้เด่นนะคะเด่น8นะคะ ชุดรองก็คือรองจากเด่นนะคะพี่น้องจ๋ารองเด่นเนาะ ก็จะมีเจาะก็จะมี80 81 82 83 85 86นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ44 88 47 87นะคะ ก็ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้อง วันนี้นะคะเน้นรอบนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอด เน้นให้สำหรับตัวที่แอดชอบเนาะ เน้นรอบนะคะ พิเศษนะคะ แล้วก็ VIP นะคะ ก็กันนะคะกันรอบปกติไว้ด้วยนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องกันรอบปกติด้วยเนาะแต่แอดเน้นรอบพิเศษกับ VIP นะคะ ก็ขอให้มาขอให้โดนนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีนะคะ 4224 นะคะ 4334 นะคะ 4884 นะคะ ส่วนชุดรองนะคะแอดชอบนะคะ 8228 นะคะ 8338 นะคะ แล้วก็ 8668 นะคะ ชุดกันก็จะชอบไปที่ 44 นะคะ 47 นะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ ก็รอลุ้นรอออกนะคะ พี่น้อง สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆวันเลยนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ